จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งสำหรับรายการรักเมืองไทย มูลนิธิรักเมืองไทยยังคงเดินหน้า ปฏิบัติตามภารกิจ ตั้งแต่ครั้งก่อตั้ง ก็คือเรื่องของการช่วยเหลือดูแลโรงเรียนในชนบท ที่ อยู่ในถิ่นห่างไกลอาจจะไม่ธุรกันดารเหมือนในอดีตเมื่อครั้งก่อตั้งมูลนิธิ วันนี้ เราจะได้พาไปเยี่ยมโรงเรียนสองแห่งของเรา ที่อยู่ในความดูแลของมูลนิธิรักเมืองไทย ผู้ร่วมรายการวันนี้ก็คือท่านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์ท่านเป็นรองประธานกรรมการของมูลนิธิรักเมืองไทย เชิญพบกับท่านครับ สวัสดีครับท่านพลเอกบุญสร้างครับ
สวัสดีครับ
ครับก็เชิญท่านเข้ารายการ พบกับท่านผู้ชมพร้อมๆกันเลย พลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์เนี่ยนะครับท่านเป็นคนรักการอ่าน แล้วก็รักการเขียน มีผลงานออกมาไม่น้อย นะครับทั้งแปลแล้วก็ทั้งเขียน โดยเฉพาะเรื่อง ประสบการณ์ในชีวิตที่เราจะได้ฟังวันนี้ เพื่อเป็นประโยชน์ต่อลูกหลานต่อคนรุ่นหลัง
ครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ บทสนทนาอาจจะมีที่คล้ายคลึงกันแต่ก็คง ไม่เหนือไปกว่าผมเท่าไหร่ก็ขออนุญาตนะคือ เกิดมาก็อยู่ใน ชนบทแท้ๆไม่ได้มาจาก ตัวอำเภอไม่ได้มาจากตัวจังหวัดไม่ได้มาจาก พระนครนะ ผมก็อยู่ในหมู่บ้านเล็กๆมี บ้านสัก 10 ถึง 15 หลังประมาณนี้ เพื่อนๆ ก็ ทำเกษตรเป็นเกษตรกรนะมีควายเลี้ยงควายกันนะ ขณะที่ผม จบเนี่ยผมก็เป็นนักเรียนคนเดียวในรุ่นผมที่ได้เรียนโรงเรียนมัธยม เวลาไปโรงเรียนก็ไปคนเดียวนะครับเดินก็เดินคนเดียวพายเรือไปคนเดียวเพราะมันไม่มีคนในหมู่บ้านได้ไปเรียนเนี่ยรุ่นผมเลยไปคนเดียว อันเนี้ย ผมก็ พยายามเล่าเรียนและจำได้ว่าครูเนี่ยก็เป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้ อย่างมากเลย อ่านหนังสือ ก็เป็นครู ที่ดีหนึ่งนะผมก็ได้มีโอกาสมีหนังสืออยู่บ้าง แม้แต่ห้องสมุดที่โรงเรียนก็ไม่มีเราก็ต้องเขียนจดหมายไปขอหนังสือดีๆจากท่านผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองต้องช่วยตัวเองทั้งนั้นโรงเรียนก็เต็มไปด้วยท้องร่องสนามฟุตบอลก็ ไม่ได้มีประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลก็เพราะว่าเราเล่นเตะโกกันเตะไปเตะมาแค่นั้นเพราะมันเป็นท้องร่องเรื่องมันเป็นอย่างนั้นนะเราก็ถมมันขึ้นมา ทุกอย่าง มันก็อยู่ที่เรียกว่าอยู่ในระดับชั้นล่างสุดของการศึกษาเนี่ย มีหลังคา มีเพียงหนึ่งหลังนะครับที่เป็นโรงเรียน นักเรียนก็มี52 คน2ชั้น มีครูสอนอยู่2 คน ครูใหญ่คนหนึ่งครูน้อยคนหนึ่ง ทุกเดือนครูคนหนึ่งก็ต้องพายเรือไปที่ตัวอำเภอไปรับเงินเดือน ครูอีกคนหนึ่งก็ต้องสอน2 ชั้นที่หลักสูตรมันไม่เหมือนกันคนละชั้นกันแต่สองชั้นแต่ครูคนเดียวก็เป็นอย่างเงี้ยคือสอนถ้า วิชาละชั่วโมงก็ต้องสอน16 วิชาในวันเดียวเราคิดดูแล้วกันแต่ว่าที่จุดสำคัญก็คือครูจะให้กำลังใจ ให้ความหวังให้กำลังใจและสนใจเป็นส่วนตัวและครูจะรู้จักนักเรียนทุกคนอันนี้เป็น แรงบันดาลใจที่สำคัญและเป็นเพราะท่านเป็นครูที่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีและก็สร้างความเชื่อมั่นและให้กำลังใจอยู่ตลอดอันนี้ถ้านักเรียน ตั้งอกตั้งใจนะ ผมว่าไม่มีอะไรจะทดแทนได้ ความใกล้ชิดของนักเรียนที่ดีพอสมควร กับครูที่รักนักเรียนหวังดีกับนักเรียนเป็นชั้นเลิศเนี่ยนะผมว่าเป็นกำลังสำคัญอย่างยิ่งสำหรับการศึกษาทีนี้ เพียงว่าให้โรงเรียนที่ทำได้อย่างเงี้ยมันต้องมีการจัดการที่ดีเพราะโรงเรียนเขาใหญ่ขึ้นอันนั้นมันนักเรียน52 คนครู2 คนก็ยังพอทน ถ้าเป็นนักเรียนอย่างโรงเรียนเนี่ยเดี๋ยวนี้มีนักเรียนเมื่อ สัก 5-6 ปีที่แล้ว1,000 กว่าคน ครูก็ เยอะแยะเลย ใกล้ๆ100ตอนหลังนักเรียนก็เริ่มลดลงแล้วเดี๋ยวนี้ก็เหลือประมาณน่าจะประมาณสัก700ประมาณนี้นะครับการที่จะสนใจ นักเรียนได้ขนาดนี้ มันคงจะยากแต่ว่าผมว่ามีวิธีการเหมือนกันเช่น คิดเล่นๆก็คือ ให้มีการจัดอะไรคล้ายๆที่ทหารก็จัดกัน แบ่งนักเรียนเป็นหมวดเป็นหมู่ หรือกลุ่มเล็กๆแล้วก็มีครูไปดูแลอยู่เป็นหมู่เป็นผู้บังคับหมู่อะไรทำนองนี้นะแต่ว่าอย่าทำอย่างนี้เป๊ะๆอันนี้ไม่ใช่ ผมว่ากิจการลูกเสือก็คงช่วยได้เพียงว่า ทำยังไง แรงบันดาลใจได้อยู่ที่ครูด้วย นะที่จะต้องดูแลนักเรียนสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนอันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดเลยผมว่าไม่งั้นการศึกษาของเราก็ ไปได้ยาก นะ
ครับ
ให้เขียนงดงามมาเท่าไหร่ก็ไปได้ยากถ้าเขียนมาไม่งดงามอยู่แล้วก็เลิกกันเลย
ครับ
มันก็จะเป็นปัญหาเรื่อยไปครับ
ครับรายการ รักเมืองไทยนะครับได้ คือรู้สึกตื่นเต้นยินดีในฐานะผู้ดำเนินรายการ นะคัดเลือกวิทยากรเนี่ย วันนี้เป็น นิมิตหมายอันดีครับเรื่องที่พลเอกบุญสร้างเล่าให้ฟังเนี่ย เป็นเพียงยอดภูเขาน้ำแข็ง ยังมีเรื่องที่อยากคุยอยากแลกเปลี่ยนอยากฟังทัศนะของท่าน นะครับที่ต้องบอกว่าประสบความสำเร็จมาก็จากการศึกษานี่แหละ แต่ว่า เอาไว้ก่อนนะครับผมได้นัดหมายกันแล้วว่าตอนเดียวไม่จบ เรื่องของทัศนะต่อการศึกษาคงมีเรื่องชวนคุยกันมากมายที่จะเป็นประโยชน์หรือเป็นข้อคิด ในฐานะที่ท่านเป็น กรรมการนะครับเป็นรองประธานกรรมการมูลนิธิรักเมืองไทย แล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากกรรมการมูลนิธิให้เป็นหลักในเรื่องการศึกษา เมื่อต้นปีที่ผ่านมา เดือนมกราคมพลเอกบุญสร้างกับคณะมูลนิธิกรรมการมูลนิธิก็ได้ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนซึ่งอยู่ในความดูแลของมูลนิธิรักเมืองไทยมีทั้งหมด37โรงเรียนทั่วประเทศ แต่ท่านพลเอกบุญสร้างไป2โรงเรียนในภาคกลางภาคด้านตะวันออกคือที่จังหวัดตราด แล้วก็ที่ จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่9มกราคมที่ผ่านมา วันนี้เจาะเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะครับว่าท่าน ได้ไปเห็นอะไร นะที่อยากจะนำมาเล่าให้ท่าน ผู้ชมได้ เหมือนกับไปเห็นโรงเรียน นะมีภาพประกอบเตรียมไว้ จะเริ่มที่โรงเรียน จังหวัดตราดโรงเรียนบ้านฉางเครือก่อนดีไหมครับ เชิญเลยครับครับ
ดีครับ ก็ โรงเรียนที่ไปผมว่าก็ เป็นโชคดีนะที่ทำให้ ตัวผมเองเนี่ยได้เห็นโรงเรียนที่มี ก็ต้องเข้าไปสนใจจริงจังที่มีขนาดใหญ่พอสมควร นะครับคือมีนักเรียนอยู่400กว่าคน มีครู21 คนนะครับนี่คือบ้านที่บ้านช้างเกลือจังหวัดตราด แล้วก็ผมดูแล้วท่านผู้อำนวยการท่านเป็นสุภาพสตรีนะ ผมว่าเป็นผู้ที่มีความเหมาะสมแล้วก็ จัดการอะไรอะไรได้ดีมากคณะของเราซึ่งไม่ใช่มีผมคนเดียวหรอกแต่ก็มีไม่กี่คนสองสามท่าน ก็จะรู้สึกว่าประทับใจว่าเขาทำได้เรียบร้อยดีทั้งครูทั้งนักเรียน ก็ดูมีความตั้งอกตั้งใจผลการเรียน นักเรียน ก็ทำได้ดีได้มาตรฐานเป็นอย่างน้อยความประพฤติก็ดี เรื่องของ สถิติอะไรต่างๆที่เขาพูดมาว่ากระทรวงศึกษาต้องการยังไงเขาก็จัดการได้ดูการแก้ปัญหาต่างๆก็ดีโรงเรียนทั่วไปบรรยากาศดี เรียบร้อยนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกก็ มีพอสมควรไม่ได้ด้อยก็ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีเรียกว่าไม่ใช่อยู่ในท้องที่ที่กันดารหรือห่างไกลแต่ความจริงอยู่ห่างไกลแต่ความกันดารในยุคนี้ก็อาจจะชดเชยได้นะครับแม้แต่ระยะทางที่ไกลก็อาจจะ สั้นลงไปได้บ้างถ้ามีการชดเชยแต่ผมว่า สาเหตุอย่างหนึ่งเพราะว่าการจัดการ ของโรงเรียนเป็นไปในทางที่ดีและนักเรียนก็อาจจะมีความได้เปรียบด้วยคือนักเรียนเนี่ยค่อนข้างจะ เรียบร้อยอาจจะเนื่องจากส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติ
อืม
อาจจะถึง 70-80%
อืม
อย่างนั้นเขาก็ตั้งอกตั้งใจมีความมุ่งหวัง อาจจะอยากสนใจจะเป็น ได้สัญชาติอะไรอย่างนี้ด้วย ก็ทำตัวดีทีเดียวนะครูเขาก็บอกเขาก็รู้สึกอย่างนั้นนะว่าเด็กๆที่นี่เรียบร้อยดี ทีนี้ ก็มีข้อที่เขาอยากจะให้เราช่วยอยู่บ้างไม่มากผมก็ดูแล้วว่ามันเรียบร้อยดีอยู่มากแต่จุด สำคัญอย่างหนึ่งซึ่งเราก็เห็นด้วยเขาก็อยากจะได้ โรงอาหาร ก็ อยากจะสร้างใหม่ ทีนี้เราดูแล้วมันไม่ต้องสร้างใหม่หรอกเพราะโรงอาหารเดิมเนี่ยมันไม่พอจริง แต่ว่าถ้าสร้างใหม่ก็เป็นเงินหลายล้านบาท แต่ว่าโรงอาหารเดิมเนี่ยมันมีที่ว่างที่ขยายออกไปได้ นะครับรวมทั้งมีการปูพื้นอะไรไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าต่อออกไปหน่อยมีหลังคาให้เรียบร้อยกลมกลืน ใช้เงิน ไม่เท่าไหร่เลยนะครับ เราไปแนะนำไม่ทราบว่าเขาไม่ได้คิดมาก่อนน่าจะคิดก่อนเพราะดูก็ไม่อยากแต่ว่าเขาก็ขอเต็มรูปแบบเราพอแนะนำเขาก็เอาทันทีเลยนะ ก็จะเสีย งบประมาณ ลงเลยเราจะสนับสนุนไปเพียง 199,000 บาท นะครับก็จะได้ตามที่เขาต้องการแล้วเขาก็ดีใจนะครับเขาก็บอก
อืม
ดีแล้วเป็นทางออกที่ดีนักเรียนก็ยังมีที่นั่ง ในการทานข้าวไม่มีปัญหาเลย
ครับ
ผมก็ประทับใจนะครับเรียบร้อยดีทีนี้ เราก่อนหน้านั้นเราไปดูโรงเรียนที่เล็กๆคือโรงเรียนที่ บ้าน โค้งประดู่นะครับ
ครับ
จากบ้านฉางเกลือกันมาบ้านโค้งประดู่โค้งประดู่นี่จะเป็นโรงเรียนขนาดเล็กมีนักเรียน54 คน
อืม
คล้ายๆโรงเรียนผมที่เปิดมาเป็นมัธยมปี มัธยมตอนนั้นก็ม.4 ม.5 ม.6 ยุคผมเนี่ยเรียกว่ามัธยมม.4 ม.5 ม.6 เนี่ย ก่อนจะเข้าเป็นม.7 ม.8 แล้วก็เข้ามหาวิทยาลัย ขนาดเท่ากันเลยแต่ นักเรียนของเรามี52 คนอันนี้มี54 คน แต่มีหลายชั้นนะ อนุบาลถึงป.6 ของเราตอนนั้นผม52มีเฉพาะม.4 ม.5 สองชั้น แล้วก็นักเรียนของเขาเนี่ยนักเรียน54 คนมีครู9 คน แต่ปีที่แล้วมี ปีก่อนอาจจะสัก2 ปีมาละมี7ตอนนี้เพิ่มเป็น9ครูจะรู้สึกว่ามากเพราะมันนักเรียนหลายชั้นหลักสูตรมันไม่เหมือนกันบางทีชั้นนึงอาจจะมี ครูคนนักเรียนอาจจะ 3-4 คนก็อาจจะมีมันก็เลยทำให้ตัวเลขครูเนี่ยค่อนข้างมากแต่ที่เขาขาดก็คือสิ่งอำนวยความสะดวกความเรียบร้อยอาคารไม่เหมือนกับที่ช้างเกลือเลย คืออะไรต่ออะไรมันดูแล้วน่าสงสารซึ่ง
อืม
เมื่อคราวที่แล้วเราไปดูเนี่ยห้องน้ำห้องส้วมห้องเรียน น้ำมันจม น้ำตกฝนตกมาแล้วก็ มับระบายไม่ออก เราก็ช่วยเหลือจัดการระบายน้ำให้ดีแล้วก็สร้างอาคารเล็กๆห้องส้วมอะไรพวกนี้ใหม่ขึ้นมาก็ดูดีพอรับได้ อันนี้ก็ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ลงไปช่วยมากเลยอันนี้ก็จะช่วยได้เพราะโรงเรียนไม่ใหญ่นะเราสามารถจะทำให้ ดีได้และก็ควรจะดีขึ้นอีกเยอะด้วย นะครับแล้วก็มีไม่มากนักหรอกที่ดินก็เพียง10 กว่าไร่ อาคารก็มีไม่หลายหลังไปคราวนี้ ได้งานพิเศษที่เราก็ภูมิใจนะ เพราะว่าเรื่องห้องน้ำห้องส้วมห้องเรียนก็ดีขึ้นแต่ในพอรับได้แต่ไม่ถึงก็ยอดเยี่ยม แต่ที่รับไม่ได้เลยก็คือบ้านพักครู ซึ่ง
อืม
อยู่ในระดับอยู่ไม่ได้แล้วก็พังแล้ว
อืม
แก้ปัญหากันยกใหญ่แล้วแก้ปัญหาได้ยากเพราะครูเราเนี่ยที่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ยเป็นครูผู้หญิงนะเกือบ ทั้งหมดเลยยกเว้นที่เดียวมั้ง9 คนเนี่ยผู้หญิงนั้น เป็นโรงเรียนที่อยู่ที่ชลบุรีที่ไม่ไกลแต่เหมือนไกลเพราะมันเป็นโรงเรียนที่เข้าถึงได้ยากเขาจะไปไหนมาไหนเส้นทางก็เปลี่ยว ใกล้ก็เหมือนไกลก็เลย ลำบากมากคราวที่แล้วโรงเรียนนี้มีกระทรวงจะให้ไปรวมกับโรงเรียนที่ใหญ่ขึ้นที่อยู่ ไม่ไกลนักแต่ก็เหมือนไกลอย่างที่ผมว่านะ โรงเรียนเขาก็เปลี่ยนกลับมาไปว่าไม่ต้องไปรวมอยู่อย่างนี้ต่อไปนะครับแล้วก็ให้ครูเพิ่มเติมนิดหน่อย แต่ว่าปัญหาไม่ได้อยู่ตรงครูน้อยหรอกครูไม่มากพอสมควรแต่ครูเหล่านี้ ไม่มีบ้านพักแล้ว คือ อยู่ได้เพียง 2-3 คน ซึ่งเขาก็ของบประมาณไปแล้วก็บอกเราว่ามันไม่มีทางได้หรอกเพราะโรงเรียนเขาเล็ก เมื่อไปแคนดิเดตแข่งแย่งงบประมาณกับโรงเรียนใหญ่ๆเนี่ย นักเรียนเป็นหลายร้อยหรือเป็นพันเนี่ยบ้านพักครูสำหรับโรงเรียนเล็กๆนี้จะสร้างขึ้นมาเนี่ย หมดโอกาส
อืม
ทางเราในฐานะเป็น มูลนิธิรักเมืองไทยเนี่ยแล้วก็หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็ช่วยดูแลอยู่ของกองบัญชาการของทัพไทย เราก็ไปเสนอเขาว่า ให้ แทนที่จะทำเป็นสองหลังก็ทำเป็นหลังเดียวก็ทำเป็นสองหลังแล้วก็ให้ประหยัดที่สุด จากงบประมาณที่เขาขอไปก็ หลายล้านอยู่ก็จะเหลือเพียง สามารถจะสร้างได้เพื่อแก้ปัญหา มีอาคารใหม่เป็นสองหลังและก็อยู่ได้ อย่างดีแต่ไม่หรูหราก็จะใช้เงิน ซึ่งมูลนิธิรักเมืองไทยก็จะดูแลให้เช่นเดียวกับที่ วัดช้างเผือกแล้วก็จะดูแลให้ก็จะใช้เงินเพียง 197,000 บาทน้อยกว่าทางโน้นสร้างโรงอาหารเพียง2-3 พันบาทนะ
อืม
ก็จะได้อาคารเหล่านั้นซึ่งอันนี้ก็ อยากจะไปดูป่านนี้คงดำเนินการไปพอสมควรแล้วเพราะ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเนี่ยเขาทำงานเร็วมากต้องมีอะไรที่ดีๆเพราะว่าท่านผู้อำนวยการท่านใหม่เนี่ยท่านมีความคิดที่เริ่ม จะทำอะไรท่านก็ไปเชิญนักการเมืองท้องถิ่นมา ฝ่ายโน้นฝ่ายนี้มาซึ่ง คนเหล่านี้ท่านเหล่านี้เขาช่วยได้ในหลายๆเรื่องเนี่ย แล้วก็ที่ดินที่มีไม่มากนัก เขาก็ใช้ไม่เท่าไหร่แล้วก็ยังมีเหลือสำหรับทำการเกษตรทำสวนครัวแล้วก็รวมทั้งจัดให้ผู้ที่ไปเยี่ยมเยียนอย่างคณะเราก็ได้มีโอกาสไปปลูกต้นไม้เป็นที่ระลึกเกิดความผูกพันอยากจะไปดูก็จะลงเอยก็ช่วยเขาซึ่งผมว่าเป็นนโยบายที่ลึกซึ้งต้นไม้ก็โตขึ้นทุกวันผมก็อยากไปดูแล้วว่าต้นไม้ที่ผมปลูกมาได้
อืม
3-4 เดือนผ่านไปมันโตไปแค่ไหนเขาเห็นมีอันนี้เป็นความคิดเรื่องที่ผมเพิ่งเห็นโรงเรียนเล็กๆแห่งนี้ทำ ก็ เราก็สบายใจว่าหนึ่งเราได้ทำในสิ่งที่ ผู้ให้กำเนิด มูลนิธิแห่งนี้ ตั้งใจไว้ในโรงเรียนที่เข้าถึงได้ยากถึงแม้ไม่ไกลก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราดูแลมีโรงเรียนอยู่ในสภาพอย่างนี้ไม่มากนะแต่เราก็ได้ดูแลโดยเราก็ไม่ได้มีเงินมากมาย จนเรามีความสุขมีความปลอดภัยในการเดินทางนะครับก็ โรงเรียนเล็กๆถ้าดูแลกันดีแล้วมันเป็น small and beautiful อย่างฝรั่งเขาว่า
ครับ
นะครับแต่ economy of scale ที่นัก เศรษฐศาสตร์เขาบอกอะไรทำให้ใหญ่กันไว้แล้วต่อหัวเนี่ยมันจะถูกลงนั่นก็เรื่องจริงแต่ถ้าเราดูแลโรงเรียนเล็กๆเหล่านี้ให้ดีมันจะเกิดผลพลอยได้อีกหลายอย่างซึ่งคิดคำนวณออกมาเป็นเงินเป็นทองอันอาจจะไม่ได้นะครับถ้าดูแลโรงเรียนนี้มีครูที่ในที่สุดสนใจนักเรียนจริงจังเหมือนท่านผอ.นะ ผมว่าจะ น่าจะสร้างอะไรที่ จะเอาไว้อวดคนอื่นได้นะครับอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับทบทวนความหลังกันนิดหนึ่ง มูลนิธิรักเมืองไทยเนี่ยจดทะเบียนก่อตั้งครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2524 พระท่านพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ รัฐบุรุษเป็นนายกรัฐมนตรี สมัยแรกในยุคนั้น แล้วก็พื้นฐานทุกท่านทราบดีนะครับว่าท่านก็เป็นอดีตผู้บังคับบัญชาทหาร เพราะฉะนั้นเมื่อก่อตั้งมูลนิธิรักเมืองไทยขึ้นมาเนี่ย ทหารพวกผมก็เข้าไปมีโอกาสได้รับใช้ได้ร่วมงานกับมูลนิธิ จากนั้นเป็นต้นมาจนบัดนี้ แน่นอนว่ามูลนิธิรักเมืองไทยเป็นมูลนิธิที่ไม่แสวงกำไร ไม่มีการอุดหนุนจากทางราชการโดยตรง งบประมาณที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ท่านบุญสร้างได้เล่าให้ฟังเมื่อครู่นี้ ก็มาจากเงินบริจาค ทั้งภาคธุรกิจเอกชนทั้งพี่น้องประชาชนตั้งแต่สมัย ป๋าเป็นต้นมา เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกครับว่าสิ่งที่มูลนิธิรักเมืองไทย เข้าไปช่วยเหลือโรงเรียนชนบท ที่ขาดแคลนซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในยุค 2524 ปัจจุบันปัญหานี้เปลี่ยนไปยังไงวันหลังคงได้สะท้อนจาก ประสบการณ์ของท่านพลเอกบุญสร้าง เพราะฉะนั้นการที่ทหารเข้าไปมีส่วนร่วม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทหารพัฒนากองบัญชาการทหารพัฒนาซึ่งมีบทบาทตั้งแต่แรกเคียงคู่มูลนิธิรักเมืองไทยมาโดยตลอด เงินที่ใช้หรือจะเรียกว่างบประมาณก็แล้วแต่มาจากการบริจาค แล้วเราก็ได้หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาบางครั้งก็มีทหารช่างของกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศในพื้นที่มาช่วย ทุกคนก็เต็มใจครับที่จะ ช่วยกัน บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องราษฎร เพราะฉะนั้นนี่แหละครับคือสิ่ง ที่ทำให้ ปัจจัยหลักที่ทำให้มูลนิธิรักเมืองไทยยังคงก้าวเดินไปได้แทบจะไม่แตกต่างจาก 40 กว่าปีที่แล้วที่ตั้งมูลนิธิขึ้นมา เรายังมีงานที่จะต้อง เดินหน้ากันอีกมากมาย พี่น้องลูกหลานของเราในชนบท อาจจะมีชีวิตความเป็นอยู่ดีกว่าเมื่อปี 2524 40 กว่าปีที่แล้ว แต่ถ้าหากเทียบกับมาตรฐานของชีวิตของผู้คนในเมือง ยังมีส่วนแตกต่าง เพราะฉะนั้นมูลนิธิรักเมืองไทยก็จะทำหน้าที่นี้ต่อไป แล้วก็จะได้มารายงานให้ พี่น้องประชาชนทั่วไปรวมทั้งผู้ที่ให้การสนับสนุน ได้มั่นใจว่ามูลนิธิรักเมืองไทยยังทำหน้าที่นี้อยู่อย่างเข้มแข็ง วันนี้ขอบพระคุณท่านพลเอกบุญสร้างรองประธานกรรมการมูลนิธิรักเมืองไทย ที่เอาภาพที่เห็นสดๆเมื่อไม่กี่เดือน ที่ผ่านมามาเล่าสู่กันฟังขอบพระคุณครับท่านครับ วันนี้รายการของมูลนิธิรักเมืองไทย ได้นำท่านไปเยี่ยมโรงเรียน2แห่ง ที่อยู่ในความดูแลของมูลนิธิรักเมืองไทย เรายังมีหน้าที่มีภารกิจต่อลูกหลานของเราในพื้นที่ห่างไกล โปรดติดตาม และก็ขอขอบคุณที่ท่านได้ ติดตามมาโดยตลอด กราบลาครับสวัสดีครับ
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี